เลขคู่พลังเบอร์ พลังแห่งตัวเลข 31 นะครับ เลขนี้นะครับถ้าพูดถึงพลังงานในด้านบวกเนี่ย คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ ก็ประมาณว่าสำเร็จตอนแก่ครับ แล้วก็จะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายไปตลอด แต่พอมาเป็นพลังงานในด้านลบนี่นะครับ ชีวิตในช่วงต้นๆเนี่ยมักจะเจอกับเรื่องร้ายๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรง ชีวิตคู่พังทลาย มีเรื่องอื้อฉาว ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกคนใกล้ชิดหักหลัง หรือว่าถูกลอบทำร้ายก็มีนะครับ เลขนี้เนี่ยถ้ามาเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนคุณเนี่ยในการดำรงชีวิตนะครับ ความอดทนและการยิ้มสู้เข้าไว้เท่านั้นแหละครับ ที่มันจะทำให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาใหญ่หลวงในช่วงต้นของชีวิตไปได้ ขอให้อดทนนะครับ เลขคู่พลังเบอร์